สวัสดีครับพอกันอีกแล้วพี่น้องกับน้องเอิร์นโฟนคนใจดี ก็จะภาษาบนครับเมื่อนี้มาไส่กับหนูบนภูเขาพี่น้องโอ้บรรยากาศ ใส่มาแล้วนี่นะครับใส่มาแล้ว สามสี่ลังครับพี่น้อง ไป ไปต่อกันเลยครับ หลังจากไปลงคลิปมาหลาย เป็นเดือนนะครับพี่น้อง ก็เลยมื้อนี้ คลิปแรกของ ปี ใหม่ครับผม ก็เลย ว่างๆมาเลาะภูเขาครับ หา ไส่กับหนูครับผม ในนอบอลนี่เนาะ รอฟังครับพี่น้องบนจากหลังหนึ่ง นี่ครับ นี่โกดหินนี่ นี่ก็ว่างไว้ประมาณนี้พี่น้อง งูก็สิออกมาหากินเองครับไป ออกกันเลยครับ เอามาพอหลายพี่น้องเอามาสิบหลังเอง บรรยากาศในภูเขาครับผม พี่น้องห้อยมันเล่นครับ พี่น้องห้อยมันเล่นเดี๋ยว ใส่ไปนี่ครับหลังหนึ่งพี่น้อง นี่เลย แก้มเลยนี่ พี่น้อง ไปไปต่อกันเลยครับ เอาไว้นี่แหละ กระแตกินพี่น้องกระแตกินเก่าครับตัวนี้ กระแตนี่เป็นหนูครับนี่กัดแบบนี้คือห้อยหนูครับ ห้อย ไป เป็นเยอะครับผม จะยางมาระวังกัน หัวเสียบเลยพี่น้อง ใช่ละทางลงบัดนี้ โอเควันนี้ครับหลังหนึ่ง นะเดี๋ยวไปสองหลังพี่น้อง ใส่พออีกหลังครับ อ่ะโอเคพี่น้องนี่หลังหนึ่งเหลือหลังสุดท้ายครับ ไป นี่ ผมเอาทรายมาโรยบนครับว่ามันสิมีหยังลงมากินหนังครับพี่น้อง อื่นเข้ามาเบิ่งกันเลย มาสิมีหยังมากินอยู่บ่ครับเอาเรือลำสุดท้ายพี่น้องนี้ น้ำน้ำอยู่บนภูเขาเลยครับพี่น้อง บ่แห้งจากเถื่อครับผม เรือลำสุดท้าย มันถ่ายใส่นี่แล้วพี่น้อง โอเคครับพี่น้อง เรียบร้อยครับ อ่ะ คลิปนี้ก็ เมื่อนี้มาใส่กลับแล้วพี่น้องตรงภูเขาพูน เดี๋ยวมืออื่นเสาร์เขาต้องจังมายามกันครับว่ามันสิได้หรือบ่ได้ครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจในเด้อครับเด้อน้องเอิร์นโฟนคนใจดีคือเก่าคลิปหน้าพอกันใหม่ไปแล้วครับสวัสดีครับ